ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นไปอย่างคึกคักเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันหยุดยาวมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวและทำบุญเสริมสิริมงคลต้อนรับศักราชใหม่นอกจากการท่องเที่ยวชมธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอาทิอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องคืออุทยานวิหารเซียนมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมปากช่องซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปตลอดทั้งวันมีประชาชนจำนวนมากเดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอุทยานวิหารเซียนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ขอพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองเดินทางปลอดภัยตลอดปีและให้สิ่งที่ตั้งใจมุ่งมา่ปรารถนาสำเร็จสมหวังทุกประการขณะเดียวกันทางอุทยานวิหารเซียนมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมปากช่องยังได้เปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมทำบุญในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะการบริจาคโลงศพเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้เสียชีวิตที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ซึ่งนับเป็นการทำบุญใหญ่สร้างกุศลและแบ่งปันน้ำใจให้แก่สังคมในช่วงเริ่มต้นปีใหม่ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนพลตำรวจโทรุตพล นวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายธีรพัฒน์คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลอธิบดีกรมคุมประพฤติร่วมแถลงสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดอุบัติเหตุ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด รายสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง สี่ วันของการรณรงค์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดอุบัติเหตุรวม เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งผู้บาดเจ็บรวม เก้าร้อยห้าสิบหก คนผู้เสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายเน้นสื่อสารให้ประชาชนที่เดินทางช่วงหยุดยาวต่อเนื่องพร้อมเตรียมดูแลการเดินทางกลับของประชาชน
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก